นายประเสริฐจันทระรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.เชิญผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือร่วมหารือแนวทางการยกระดับแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งผ่านระบบ SMS และระบบ Cell Broadcast ในอนาคตทั้งนี้เมื่อกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่ามีแนวโน้มจะเกิดวิกฤตในระดับที่ประชาชนได้รับผลกระทบจำเป็นต้องมีการประกาศแจ้งเตือนภัยให้จัดทำข้อความประกาศเตือนภัยความยาวไม่เกิน150ตัวอักษรพร้อมระบุที่เตือนภัยจัดส่งข้อความ SMS ให้กับผู้ใช้บริการของแต่ละเครือข่ายนอกจากนี้ให้ประสานข้อมูลกับกรมประชาสัมพันธ์สื่อสารข้อมูลเพิ่มเติมแก่ประชาชนผ่านช่องทางต่างๆด้วยนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีติดตามสถานการณ์อุทกภัยทุกพื้นที่และได้สั่งการผ่านสปช.ให้รายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือต่อนายกรัฐมนตรีทุกวันสำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทุกส่วนระดมสรรพกำลังอย่างเต็มที่ทั้งการช่วยเหลือและการฟื้นฟูส่วนการเยียวยาใช้งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน 3,045,519,000 บาทเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 โดยลดขั้นตอนให้ประเมินความเสียหายและจ่ายเยียวยาให้เร็วมากขึ้น
ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าให้เฝ้าระวังให้ศูนย์เนี้ยคอยมอนิเตอร์แล้วบอกไปยังชุมชนต่างๆหรือบอกไปยังอำเภอตำบลต่างๆว่าฝนที่มันยังตกอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้ดินโคลนบนภูเขาเนี่ยสไลด์ลงมาเนี่ยจะต้องทำแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหลังจากที่มีเหตุปุ๊บหน่วยกู้ภัยก็ดีหรือกรมการปกครองท้องถิ่นหรือหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหา
ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าวันนี้จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้พิจารณางดเว้นการเก็บค่าไฟฟ้าและน้ำประปาในรอบเดือนกันยายนให้กับผู้ประสบอุทกภัยยืนยันจะไม่มีการตัดไฟฟ้าและน้ำประปาแน่นอน
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็กำลังจะเสนอคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการยกเว้นการเก็บค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยในเดือนกันยายนก็จะไม่ต้องจ่ายแล้วก็ถ้ามีความลำบากในเรื่องของการชำระค่าไฟก็ให้แจ้งความจำนงในการขอผ่อนค่าไฟ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดติดตามสถานการณ์น้ำในทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างทันท่วงทีเนื่องจากขณะนี้มีหลายพื้นที่เกิดน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน สัทวีศรีวิบูลย์รายงาน